มีคนเอาตู้จอดไม้สอมเปิดเบิ่งกไฟเข้าพัดลมปิน่นไฟเขียวหงบติดโอซีมีพัดลมปิ่นปกติลูกค้าแจ้งว่าไฟออกหน่อยว่าสันคอยกับมิเตอร์มาเกี่ยมวัดเบิ่งว่าไฟมันออกเท่าไดร วัดเบ้งอมีไฟออกสิบโวลต์มีไฟออกสิออกบโวลต์ถือว่าไฟออกหน่อยอิลีตามที่ลูกค้าแจ้งมา แล้วค่อยก็หานนับหันนอนแล้วก็ยกฝาขึ้นยกฝาขึ้นก็นเห็นว่ามันเป็นแผ่นบอดอันเดียวเป็นตู้จอดขนาดบบใหญ่มีแผ่นอันเดียวเลย แล้วค่อยกลับมากออกมาแล้วมากมาก็เห็นว่ามีคราบดำๆติดอยู่บนทั้งลุ่มแล้วก็มาเบิงตัวไอจีบีทีเบิงคู่ทรงสีระเบิดเลยเบิงจากคราบที่ว่าเป็นคราบควันไฟ มันติดมาไอ igbt ติดมาเบื้องละอันตัวนี้อยู่ในอยู่ในในก็แตกระเบิดขึ้นกันเบื้องจากควัน,นำดำๆที่ว่าเป็นคาบขอมอติดอยู่ ค่อยๆสีทอดออกมาแล้วก็สีหาตัวใหม่มาเปลี่ยนวิธีการทอดกับแม่นเอาตัวกัวมาเติมใส่ก่อนเติมใส่ให้มันมีตัวกัวใหม่เนี่ย แผนมันค่อนข้างจะหนามันบ่อยากบ่อยากกินตะกวัวตัวนี้บรลลายเลยคอกัดจิเก้นสนวนนี้ออกก่อนมันเป็นสนอมหุ้มแผ่นเป็นกาวหรือเป็นอย่างกระบหโอ้ต่อมากระเติมตะกวัวใส่ อันนี้เปนขั้นตอนจะถอดอุปกรณ์แล้วก็ใส่ป่ายคันจอดจี้หูดไปหู้นมาแล้วมันกัดลูดออกมาแบบนี้เบิงมันแตกแบบ้าเคึงเลยอันนี้มันโตที่ว่าคอยถอดมาก่อนนานี้แล้ว้าเคึงบปสองอัน อันนี้มันอุปกรณ์อ,อะไรตัวไม้เทป้าเสียมาเปลี่ยนใส่ไปหาค่าเก่ามันบ่ได้ตัวไม่แล้เมนเบอร์หกศูนย์เอ็นหกศูนย์หกศูนย์ทั้งหน้าแปลว่าหกสิบแอมมทั้งหลังหกศูนย์แปลว่าหกร้อยโวลต์ แต่ว่าก่อนจะใส่กับสีมากวดก่าเบิ้งก่อนอันนี้มันไฟสหานบนที่ว่าได้มาจากภาคเซอวิสซิ่งแล้วก็มาวัดเบิงบอลเกียดได้บอนเกีดได้ที่ว่าสัญญาณออกมีได้8.8โวลต์ต่อมากับข้ามมหาโมแบงเกียดได้ ถ้ามม้ก,กับไฟกลับมาฮอดเป็นไฟสัญญาณ8.8ดโวลต์แล้วก็มาวัดข้อมบอบอลู่าเกตของ i g b t ก็ก็วัดด้วยไฟ AC วัดได้หานวัดเอซีก็ได้หนึ่งจุดหกแต่ว่า,าค่อยกัะซิกวดเบ้่งอ่าจะบวกน้นอยๆสมนี้ก่อน ส่วนใหญ่อาซุนี้มันจะขาดแล้วค่อยกับวัดกับบกดว่าขาดตั้งหลายโตเลยแล้วค่อยกับเลี่ยนใส่ไม้ไปแล้วเป็นจุ้มเลย อันนี้สิมาวัดเบิงสัญญาณวัดเบิงไฟก่อนวัดเบิงมันก็ขึ้นศูนย์วนก็หน้านี้คือว่ายังมีไฟวัดเบิงอีกกลามหนึ่งก็ขึ้นศูนย์วนคือกันลองวัดยันเอซีเบิงอันนี้ก็ขึ้นศูนย์วนคือกัน เบ่งนี้กระสุนวัดด้วยมิเตอร์นี่วัดยากแล้วก็เอามินิสโคปม,มาวัดเบ่งเขามันขึ้นสัญญาณขึ้นมากับไปว่าใช่ได้ละขอแต่ว่าให้มีสัญญาณจิ้มลงไปกับ เห็นสัญญาณขึ้นมาทันทีในนี้เอิร์ว่าสัญญาณมาแล้วเป็นสัญญาณพันมาเบิงอีกข้างหนึ่งอีกข้างนี้ก็มีขึ้นกันถือว่ามีสัญญาณพันมาแล้ว ที่จิ้มจิ้มสายเดียวก็ได้ว่าจะเห็นโฮบสัญญาณกับแปลว่าใสได้แล้วเวลาจิ้มบัดรกับมันวัดอยู่ที่ขาเกตมันต่อไปค่อยๆเสีประกอบอันนี้มันอะไรที่ว่าค่อยเกี่ยมมา เสียมาใส่แล้วค่อยก็ใส่ไปแล้วประกอบเฮียมห้อยบนนี้กระสิต่อไฟเอซเข้าไปแล้วก็สิบัตรบิง ว่าไฟดีซีที่บามันออกหนาตู้มันได้จากวนครัามันเพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้ก้อนก้อนอน,นันนีวัดมันได้แต่10โบโวล์วัดเบงก็ได้62ิบโวล์อว่ามีไฟออกหนาตู้แล้วก็วัดจริงดนๆเน่ พอไฟมันนิ่งบ่ตอนนี้ใครกับประกอบแล้วค่อยกับมาวัดไฟอีกไหมกับประกอบแล้วไฟมันนิ่งดีแต่นนี้ก็ถือว่าได้แล้วแต่ว่าค่อยบุมีสายรองรว่าลูกค้าบุาได้เอาสายมาแต่มิเตาวาสิตาให้ลูกค้ามาเอา ให้ลูกค้าร้องให้เบ่งอันนี้ไงมันลูกค้าเพิ่นเมื่เอาเครื่องละแต่ว่าก่อนที่เพิ่นจะลองได้ก็โคตโทรศัพท์กันแหละอันนี้เป็นลีลาของเพิ่น,นจะเปัี่ยนได้เพิ่นสี่ลองไงน,นะเอารองเออเออเอา,เอา,เอา,เอา อันนี้มันพนขั้นตอนเพื่นลองแล้วเนี่ยอันเงินบงพวกพ่อแสตเนื่อเปล่าโอนให้อันนี้มาเอาตู้จอดตารแสนห้านี่นะเราถือว่าไฟออกดีละมันจุดจานละ